ไม่ว่าเสียงใคร
โอ้ย
เหมือนเสียงคนร้องไห้
สัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้นี่
โอ้ ยอย่างนี้อย่างนี้
ไอ้เจ้าน้ำตาล
เออ
ไม่ทักสักที
จำได้ยัง
โอ้โหแดงเลย
เออ
กูจำได้แล้ว
ใคร
จมูกโด่งๆเมื่อวานนี้เขาก็เล่นไปเนี่ย
โดงๆเลย ไอ้คางแหลมแหลม
พี่โป่ง
เฮ้ย พี่บง
เป้าพี่เป้าเป้า
แหมมึงเนี่ย
เป้า
ผวาเลย
แน่
ไอ้นี่ใครเนี่ย
นี่ไง
ใคร ธารา
ธาราอันนี้ไม่มีมุก
ทารา โอ้ยนี่ไม่ต้องเสียเวลาตามหาเลยเจอตัวก็ดีแล้ว
ขอบใจมากเลยนะเพื่อนสักกริน
พร้อมหรือยังเนี่ย
ตอนนี้
โอ้สุดยอดเลยพี่
พอดีว่าเราธาราเรียนจบและก็ได้จดหมายของเพื่อนพอดี
ก็ดีแล้ว
โชคดีที่ไปเจอกลางทาง
ใช่
แล้วจะยังไงจะพาเราไปเป็นทหารวันนี้เลยหรือเปล่าเพื่อน
ก็จะมารับ ไปเป็นทหารในเมืองหลวงแต่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะนี่เรากลับมาวันนี้มารับเพื่อนและที่สำคัญเลย จะไปหาน้องสาวที่บ้านก่อนเอาแบบนี้เดี๋ยวแวะพักที่บ้านเดี๋ยวเช้าปุ๊บก็เดินทางเข้าเมืองหลวง
ได้เลยเพื่อน
ตกลงตามนี้นะแล้วเตรียมเสื้อผ้ามาแล้วใช่ไหม
เตรียมมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวไปบ้านเราก่อนเลย
ไปเลย
นะเดี๋ยวพาไปพักบ้านเราก่อนไปหาน้องก่อน
เตรียมมาแล้วนี่อยู่ในกระเป๋านี่
เอาใส่กระเป๋ามาเลย
มาบ้าง
เราไว้เนื้อเชื่อใจ จะพาไป เป็นทหาร
สุดยอด
จะก้าวหน้า ยืนนาน
กำลังฟิตเลยเนี่ย
ไปเป็นทหารเมืองหลวง
ได้ครับ
ตัวของเรา เธอ จะไปอาสา ออกศึก
โอ้โหฟิต
จะเป็นทหาร สัญญาณ
หน่วยก้านดี
เรื่องทำศึก อย่าห่วง จะเป็นทหาร
บอกหวานพี่
พันดุเข้าไป ทะลุ
โอ้โห
ทะล
เฮ้ยไปเพื่อนถ้าเธอฟิตงี้ไปเลยตามมาเดี๋ยวไปบ้าน
วง
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ก่อน